มา
อยู่กับฉันจริงๆยิ่งยอมถูกส่งให้เธอทิ้งไป ฉันคงแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหมอยากเล่านิทานให้ฟัง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำบาก พี่เจ้าเก่ากำกำไกลตาย สงสารจะเก็บเอามือรีทูไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลทุกความจริงใจไว้คอยคอยให้ความรักเป็นกังวลว่าเมื่อจะตายเกิดทางสุดท้ายทุกว่าทางสุดท้ายชนะผู้ชายใจดีด้วยคอยคอยความดังตาสีตายก็ต้องได้ ด้วยฝีมือ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไซตามะ
ครับ
บรรยากาศยังสนุกมาก ๆ เลย ขออีกสักเพลงมีแบบมีเพลงที่คิดไว้ในใจไหมคะ 아, 아직 너무 재미가 끊기지가 않은데 혹시 한 곡 더 준비된 게 만약에 있다면
ครับ
있을까요?
아, 제가 더 연, 제가 다 연습해가지고 다 음에 더 많은 노래를 부를 수 있도록 한번 노력 한번 해보겠다고.
มี โอเคไซตามะ
เขาบอกว่าเขาขอไปขอไปซ้อม ซ้อมให้ให้แบบมีไล่หลาย ๆ เพลงมากกว่านี้ เพื่อที่มาเราจะได้แบบร้องได้หลายเพลงมากกว่านี้นะคะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ไซตามะร้องได้เพลงหนึ่ง Sing Sing song Big Boss อยู่อ่ะ Big Boss อยู่อ่ะ Yeah เพลงอ่ะ สำหรับไอ้เลยเจ้าร้องได้หรือเปล่า
아,
어, 그것도 가, 가능할까요, 만약에?
아, 뭐 지금 연습하고 있어가지고 조금
โอเค
เขาบอกว่าเขาซ้อมอยู่
조 금 조금 아, 아 ฮักที่เจ้าให้มามันมีค่าสำหรับตัวอาย
โอ้โห เพลงขึ้นขนาดนี้แล้วเจ้าของเพลงยังไม่มาอีกอ่ะ
ขอดูขอดูเนื้อเพลงหน่อย ขอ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 แอปเนื้อเพลงแป๊บหนึ่งนะอ่า
อ๋อเดี๋ยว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 ขออนุญาตขอขอโทษพี่ๆนักดนตรีทุกคนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนไปเข้าห้องน้ำรอก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอ search เนื้อเพลงก่อน
어,
ไม่ไม่
다음에 더 연습해가지고 번 형님의 노래 불러, 부르겠습니다, 여러분들.
เขาจะตั้งใจซ้อมมาเพื่อที่รอบหน้าเนี่ย จะได้ร้องเพลงของพี่เบิร์นให้ได้ perfect มากกว่านี้นะครับ
ตอนนี้บิ๊กบอสคุณต้องออกบานแล้วแหละไซตามะ
ครับ
โอ้
이거 한국에 막 이렇게 막 이런 것도 받고 무대 올라가서 이, 이런 분위기 있나요? เพราะคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบเรื่องแปลกที่เกาหลี
안,
ที่เกาหลีเวลาแบบขึ้นร้องเพลงมีคนให้ของมีให้ขนมอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบ Amazing สำหรับคนเกาหลีก็เลยอยากจะถามว่าเออได้รับอะไรแบบเนี้ยแล้วบรรยากาศแบบเนี้ยเป็นยังไง어때요 이런 거 신기하지 않아요?
너무 살면서 처음 이런 걸 받아봐가지고 너무 신기하고 앞으로도 더 열심히 해야겠다고.
เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบแปลกแล้วก็ Amazing มาก ๆ เลย เพราะว่าตัวแพรเองอ่ะอยู่เกาหลีมา แปด ปี ก็ไม่เคยเจอ เนี่ย เวลาแบบขึ้นคอนเสิร์ตมีคนมาห้อย ห้อยขนม ห้อยเงิน น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นวัฒนวัฒนธรรมสนุกๆของบ้านเรานะคะ
ค่ะ
และไซตามะก็น่าจะรู้สึกแบบนั้นเช่นกันนะคะเขาเลยขอบคุณทุกคนนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวให้ไซตามะไปรอข้างในห้องก่อน โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องไซตามะหน่อยค่ะ
ขอบคุณคร
감 사합 니다.
ับ
ค่ะ น้องแพร ช่วงนี้พี่ก้องบอกว่า ขออนุญาตแจก